สวัสดีพี่น้องทุกๆคน มาพบกับสองหนูกร Channel พอกันมื้อนี้ก็วันที่เก้า กุมภาพันธ์สองห้าหกหาได้จ้า มื้อนี้ก็มาหาเขียดพี่น้อง หาเขียดสาย เฮาสิมานบ่มื้อนี้เฮาสิได้บ่ นี่ มาสวัสดีหมอกกองสายเลยพี่น้องกวดเขียดสาย โอ้ นี่ดินี่ดิอุ้ยตรงใหญ่หนึ่งมาเบิ่งแน่นี่พอพอดีนี่ นี่ โอ้ยคุณน่ะ เอาขึ้นอุ่นน่ะโอ้ยตัวงามแฮง เขียดจีน่าเขียดสาย
เฮ็ดสายพี่น้อง
นี่หมอรัดปานนั้นบ่เดียวนี่ พอแล้วพอแล้วพี่น้องเขียดสาย
วันนี้มาหาเก็บสายเลย
อืม อืมวันนี้มาหาเขียดสายได้นี่นี่ล่ะ เอาคนพออีกล่ะ ไป ลงท้ายไก่ๆก่อน
ไปละค่ะเฮ็ด
เออนี่ดิ ตัวงามดีเนาะ
ตัวใหญ่ดิ
อืม เบิ่งเฮาสิมานอพี่น้องมื้อนี้หาเขียดใส่
เปลี่ยนอันนี้
เออมานำกันสองสามคนสี่คนพุ่นน่ะ
เปลี่ยนใหม่
อืม
เปลี่ยนมองหากิน กี่ก็ว่าไปหาผักผัก
พออีกแล้วพออีกแล้ว
ตัวนี้เป็นไง
แกงเสียบได้พี่น้องเขียดใส่นี่
ก็ว่ามันสิแข็งคืออัน ยามนั้นไม่ไงมันระบบแข็ง
พอแล้วพี่น้องสองตัวเหี่ยงกันเลย มัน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  ให้ดูแห้ง ดีแล้วดีแล้ว เขียดสายเขียดสายพี่น้องวิธีหาเขียดสายขวดเอาน้ำสายอย่างสิละนี่
เออขวดนี่นะคือเหมือนขวด
นี่
ขวดดินทราย
เออมือเอามือขวดเลยนี่ นี่ละวิธีหาเขียดหาน้ำเขียดหาน้ำสาย
แบบเป็นบัน
อืม
นี่ตรงนี้นี่นี่นี่ใครอะไรนี่โอ้นี่นี่
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่อุ้ยตัวใหญ่หนึ่ง
นี่เฮ้ยของแข็งเลยนี่
อุ้ยพี่
เอาไปไปไป
อุ้ย
อุ้ยของแข็งเลยไงไง
จับบันนี่
อุ้ยทานนี่นี่คุณอ่ะ
ปาด
อุ้ยอึ้งอึ้ง
เอื้องเอื้องตัวนี้เอื้อง
อึ้งพี่น้องอึ้งเปาะอึ้งเปาะ
เอื้องว่าไม่เขียดเอื้อง
อึ้งเปาะอึ้งเปาะตัวนี้
อืม
อุ้ยอึ้ง
เอา
หากินแบบธรรมชาติน้ำหวยน้ำหองพี่น้องอุ้ย
เอาได้ละ เออ
อุ้ย
ได้อยู่บ่ย่าเจ้า
ทานเลยเดี๋ยวนี้
บ่บ่เป็นตัวเดียว
พักไทยเว้ย อุ้ย
เต้นออก
นี่เด้นี่เด้พอแล้วนี่เด้นั่นน่ะ เจ้าวันนี้โอ้ย
ผ่านเลยเฮ้ยเจ้าเฮ้ย นี่เด้อ นั่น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 
เออ
บังเก็บหน่อยนี่
อืม
อุ้ย ผ่านนี่พี่น้องเพราะอะไรเก็บอีดอกทำอย่าง
พอได้พอได้อยู่พี่น้อง
กัน อีดอก ไปเรื่อย
กินหมดนั่นนั่นพอแกงใส่ผักขมมันยังแซ่บแซ่บ
เขียดเขาง่ายได้พี่น้องนี่
ครับของไงสุดยอด
เดี๋ยวแกง จับป่ะ
เออ มันหมูเนี่ยขี่ขี่ดินทรายนี่ ตัวอ้วนดี
ตัวหนึ่ง
แต่พี่น้องง่ายของเลย
ไก่พ่อทั้งหุ่น หุ่นกระไดพ่อทั้งหุ่นเลยอีกแล้ว
<laughs> ผ่านแหง
ของแท้มันพันแท้มัน
อีกแล้วอีกแล้ว
เอ้ย
ก็ได้คือกัน
อืม
เออ
นี่ ป้อนข้อพออยู่นี่
อืม
อืม
ใช่ ใช่
เอ้ยเนาะ
อืม อยู่เป็นตัว
เออเฮ็ดเป็ดเป็ดอยู่
อืม
เออเป็นผมโทษที่นี่ให้มันที่ไหน
เออ
เป็นสัตว์บ่ เบ้ยตัวใหญ่แฮง เหี้ยตัวใหญ่งามแฮง คุณตุ้งคนกอดอยู่คุณ อ๋ออยู่บ่ได้ใจก่อน นี่ตัวหนึ่ง
ไอ้ล่ะคือไทย
โอ้เจ้าเลยอ๋อใหญ่กว่าเฮ้ยเรา
ไปล่ะ
ตัวใหญ่เลย
อุ้ยตัวใหญ่แห้งงามแห้ง
อุ้ยผ่านเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องก็
ตบไงนี่
ต้มป่นก็ได้เลย ใหญ่
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
บ่ได้เฮ็ดให้เขาเดือดร้อน
นี่
มีกินก็กินบ่มี
ไปอุ้ย นะ
ก็ไม่ตายแล้วนี่
เขียน
เกือบตายแล้ว
ไปตาย รับรับพี่น้อง มากัน ที่คนหาคนก็มือกล่องผู้หนึ่ง
เออ
รับวิธีหาเขียบสายเนี่ยนี่ล่ะ
นั่นเหรอ
นี่กินในสาย
เออหาขวดในดินสาย
บอกผม เนียน แบบโบราณพี่น้องเอ้ยแบบพ่อแบบแม่ผ้าหาสิละ ปูยาตายายผ้าหาสิละมัน
หาเขียบสายสิ
หาไปเรื่อยละ ข้ามไปกลับบ้าน บ้านก็บ่ไกลเราใกล้ๆนี่ละแถวนี้ละ ก็ได้กิน
นี่นี่ตัวหนึ่ง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม อุ้ยพี่ตัวนี้
พอตัวหนึ่งคุณตัวหนึ่งบ่ นี่ละ
อุ้ยตัวนี้
ทำท่าบ่ท
มันอยู่เลิกๆคนเด้
ตัวนี้เด้
ำพวกมันเห็ดก็เป็นอันนี้อยู่
แม่น มันไปใส่ ว่าเสีย
ก็มาหาที่เหลือก็สิได้หลายเนาะ